วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox map ของ All Star นั่นเองนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับที่ผมได้แจกโค้ดไปนะครับคือนั่นก็คือนั่นก็คือนั่นก็คือ Broly นั่นเองนะครับผมร่างซุปเปอร์ไซย่าสี่นะครับนี่ครับทุกคนครับที่ผมเห็นเอ้ยที่คุณเห็นนะนั่นก็คือ Broly นะครับอย่างที่บอกครับว่าตัวละครของ White Star Ball เนี่ยได้จากอะไรนะครับตัวละครนี้นะครับเรียกว่าตัวละครก็ได้นะครับเพราะว่ามันเอาไว้ อีโวนั่นแหละตัวละครนี้นะครับมันได้จากการที่ผมใส่โค้ดไปนะครับซึ่งโค้ดผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะครับและในวิดีโอนี้ผมก็จะรีวิว Broly ด้วยนะฮะก็ใส่ไปเลยนะครับหลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวชิ้นนี้มาใช่ไหมครับทุกคนครับเออลืมบอกไปครับใน ไอ ดี นี้ผมยืมน้องคนนี้มานะครับขอบคุณมากๆเลยครับเขาทักมาแล้วก็บอกว่าพี่ครับ อีโวปุ๊บทำร้อยเจ็ดสิบห้าได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับที่ให้ยืมไปรีวิวอ่ะอย่างที่บอกครับว่าใส่โค้ดไปปุ๊บนะครับคุณก็จะได้ตัวนี้มานี่ครับทุกคนครับได้ตัวนี้มานะครับก็แน่นอนอย่างที่บอกครับว่าตัวละครนี้ถ้าได้ปุ๊บกด อีโวปุ๊บนะครับผมคุณก็ต้องใช้เนี่ยครับผม Meteor นะครับ Meteor เนี่ยได้จากอะไรนะครับได้จากโลกที่สองครับทุกคนครับคุณต้องจะเป็นมาที่โลกที่สองนะครับแล้วก็ไปที่ raid นะครับหรือ Adventure นะครับนี่ครับ Meteor raid นะครับลง raid นี้นะครับผมก็จะมา drop อันนี้นะครับผมเป็นตัวของ Meteor นะครับหรือว่า Blood Moon นะครับเนี่ย Blood Moon ในอันนี้นะครับเพื่อที่จะกลายเป็นร่างลิงแดงนั่นเองนะฮะก็ใช้ทั้งหมดนะครับนี่ครับทุกคนสามสิบอันนะครับผมไม่รู้ว่าเขาลงกี่รอบนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะนานละมั้งนะครับนะฮะก็เราดูกันว่าเป็นยังไงครับผมจะกด Evo ให้ทุกคนได้ดูนะ White Star Ball Evo กลายเป็น Broly โดยใช้ White Star Ball หนึ่งอันแล้วก็ตัวของ Blood Moon ทั้งหมดสามสิบอันครับกด Evo ไปเลยลุย จะเป็น Omega Rare ครับก็คือ หกดาวนะครับธาตุไฟนะครับ Broly นะฮะอ่าเป็นร่างหกดาว Broly นะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นยังไงเออมันน่าจะอยู่นี่นี่ไงทุกคนนี่ครับผม Broly ซูเปอร์ไซย่าสี่ Alternative นะฮะหรือว่าร่างลิงแดงนั่นเองผมจะขออนุญาตใส่ อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับเจ้าของ ไอ ดี บอกว่าใส่ได้เลยครับพี่ก็ขออนุญาตนะครับทำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปเลยนะครับรอดูกันว่าตัวโค้ดตัวนี้เก่งหรือไม่นะฮะ ไป damage อยู่ที่ นี่ครับใช้ตัว เอ พี ยี่สิบสองตัวนะ ปุ้ม damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับทุกคนหกวิโจมตีหนึ่งทีครับระยะสี่สิบ category มีทั้งหมดห้าตัว damage ถ้าขึ้นไหลคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะเป็นตัวยืนพื้นธาตุไฟนะครับขออนุญาตล็อกเลยแล้วกันนะครับกลัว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 อ่าอ่ะ Broly นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาต Broly อ่าใส่ไปครับ โป๊ะ นี่ฮะโอ้ตัวแบบว่า ง่อยๆเลยนะครับไม่มีออร่าซุปเปอร์ไซย่าอะไรเลยนะครับสู้ของตัวของนาวีไม่ได้นาวีนี่ออร่าคือน่าจะมีนะดีนะครับก็รอดูกันนะครับตัวละครฟรีเนาะแล้วก็ไปลง raid เอานะครับทุกคน นะฮะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเก่งหรือไม่นะครับทุกคนผมเอา buff ไปด้วยนะฮะเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับระยะเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสั้นนะครับก็คือแค่สี่สิบเท่านั้น นี่ฮะสี่สิบครับหกวิโจมตีหนึ่งทีหกวินี่ก็กลางนะรอดูกันว่าเก่งหรือไม่คู่ควรต่อการสะสมหรือไม่แฟนดราก้อนบอลจะคิดยังไงไปดูครับ โอเค ไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตลงจากเก้าอี้แล้วกันนะครับ เก้าอี้ทองตรงนี้ มาครับ Element กดวางไปโปรนะครับโบลี่นะครับ ยืนพื้นนะครับ การโจมตีเขาเป็น Circle เอ วี แบบนี้ นี่ครับ เปิดเอฟเฟกต์อะไรเรียบร้อยแล้วครับ มีท่ายืนไหม มีท่าเบ่งนะครับ ก็คือโบลี่ของซูเปอร์ไซย่าไอเนี่ยเนาะซูเปอร์ไซย่าดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับ มันก็จะยืนอยู่บนบนนี้นะ บนข้างบนนี้นะครับ อันนี้คือร่างร่างที่เป็นเหมือน เอา multiverse อะเออเรียกว่าอะไรอะใครใครเคยดูอะไอมันชื่อว่าซูเปอร์ฮีโร่โปรโมทเกมนะครับ ก็น่าจะตัวนี้นะครับ ก็ใช้บอลนะครับแอนิเมชันโง่มากครับ เอาง่ายๆนะครับ เป็นตัวโค้ดนะ อ่ะ มาครับเดี๋ยวอัพกันเลยดีกว่า ขั้นแรกครับใช้เงิน ห้าพัน ครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ครับ ขั้นที่สองครับ นี่ครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสน ครับ ใช้เงินอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ แล้วก็ แปดพันห้าร้อย ครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ครับ แล้วก็รู้สึกจะอัพได้หมดประมาณ หก ขั้นนะครับ นี่ดูครับ หก ขั้นนะ ขั้นต่อมาครับ หมื่น ครับแอนิเมชันใหม่นะ เออแอนิเมชันใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นที่ขั้นที่ขั้นที่สี่ขอขออนุญาตวางตรงนี้ก่อน อ่าขั้นที่สี่นะครับแอนิเมชันใหม่นะ แล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มเป็น สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ครับ ระยะ แปดสิบ ครับ ไป ก็อ่าเป็นการโจมตีแบบ อ๋อพ่นพลังออกจากปากเอออันนี้โบลี่สมกับเป็นโบลี่หน่อยนะใช่ป่ะ อ๋อเบ่งพลังเบ่งพลังเอาง่ายๆง่ายๆนะครับ โอเคขั้นต่อมาครับใช้เงิน สามหมื่นสองพัน ครับเป็นไฮบริดนะครับก็คือตีแอร์นะครับ damage อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครับ นะ อันนี้คือตัวละครต้นเกมนะครับช่วงที่ต้นเกมก็อยู่ที่หกหมื่นสองพัน ครับต่อการวางหนึ่งตัวนะตอนนี้ตีแอร์ damage อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครับระยะอยู่ที่ แปดสิบ ระยะก็ผมคิดว่าระยะโอเคนะแล้วก็ damage ก็โอเคอยู่นะครับก็เป็นถือว่าเป็นปลายปลายหกดาวนะครับ อ่าโคนนี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับโอเคแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับผมใช้เงินหนึ่งล้านนะครับ damage อยู่ที่สี่ล้านโหแล้วก็สิบหกวิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยครับแอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Omega Blast อะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะการโจมตีเขาเป็นทำไมเป็นขีดแบบนี้วะ เว้ย ขีดนี่คืออะไรอ่ะ อะ คืออะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้ผมไม่เข้าใจไม่ get ไม่ get คือ Full เอ โอ อี เหรอ เดี๋ยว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  คือ Full เอ โอ อี เหรอ หรือว่า โจมตีเป็นเส้นจริงๆวะทุกคน แต่มันเขียนว่า เอ โอ อี อ่ะ เป็น Circle หรือเปล่าวะ ถ้าตัวนี้โดนตีด้วย แปลว่าโอเคไม่โดนตีครับทุกคน สรุปการโจมตีเป็นเส้นเหรอใครรู้คอมเมนต์ทีครับผมผมไม่รู้ว่ามันมันนับยังไงนะเพราะผมผมเล่นเป็นแบบเนี้ยก็เนี่ยครับผมอัพตันนะครับง่ายๆครับ damage อยู่ที่สี่ล้านสองแสนครับสิบหกวิโจมตีหนึ่งทีตีแอร์ด้วยนะครับระยะหนึ่งร้อยก็ก็คือ 6 ดาวนั่นแหละครับระยะหนึ่งร้อยเนี่ยประมาณ หก ดาวเออนี่แหละครับนี่คือโบลี่มีแอนิเมชันสองแอนิเมชันนะครับแล้วก็ไม่มีออร่าตอนเบ่งเบิ่งอะไรเลยด้วยก็นั่นแหละสะสมเอานะครับเดี๋ยวขออนุญาต buff แล้วกันนะครับเอาเป็นตัวละครต้นเกมด้วยแล้วก็ท้ายเกมด้วยแล้วกันนะครับเป็นตัวละคร infinite ด้วยอ่ะ อันนี้คือตัวละคร ต้นนะครับต้นเกมกับท้ายเกมอ่ะเดี๋ยว buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ buff ไป buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัวละครที่เป็นตัวละคร early ต้นเกมนะครับก็อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนนะครับหกวิโจมตีหนึ่งทีระยะเกือบร้อยครับก็คือร้อยอ่ะง่ายๆนะครับนี่ตีแอร์ด้วยนะครับเป็นโคนแบบนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับการโจมตีของเขาเป็นเส้นนะครับเป็นไม่รู้งงเหมือนกันนะครับแต่ damage อยู่ที่นี่ครับสิบสี่ล้านครับเกือบสิบห้านะครับสิบหกวิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยยี่สิบครับระยะก็ประมาณนี้นะครับการโจมตีเป็นเป็นเส้นนะครับผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็น circle แหละแต่ผมผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเป็นเส้นอ่ะทุกคนก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ หนึ่งตัวนะครับใช้เงินนะครับทั้งหมดอ่าประมาณหนึ่งล้านสี่แสนครับทุกคนหนึ่งล้านห้าแล้วกันกลมๆคือล้านห้าเพราะว่ามันมี แปดหมื่น มาด้วยนะครับก็เนี่ยแหละล้านห้าหนึ่งตัวต่อตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันไปเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับตัวละครนี้เป็นสะสมไปแล้วกันใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลนะครับตัวละครโค้ดก็อ่าน่าจะดีแหละใครที่ไม่มีแบบว่าธาตุไฟแบบว่าเจ๋งๆนะครับก็ลองไป ลงแล้วก็เก็บบัตรมูลมาแล้วก็มาอีโวตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวละครธาตุไฟยืนพื้นตีแอร์อะไรก็ได้หมดนะฮะตัวละครนี้ลองดูแล้วกันนะครับใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับว่าคุ้มค่าต่อการฟาร์มหรือไม่เออนะครับเหนื่อยจริงๆครับผมไม่รู้ว่าตัวละครนี้ทำไมโจมตีเป็นเส้นงงมากใครรู้คอมเมนต์ทีครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะแก้ในเร็วๆนี้นะในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนครับเออนะฮะใน วิดีโอถัดไปก็เดี๋ยวจะรีวิวตัวละครที่เป็นไข่แล้วกันแล้วก็เป็นตัวละครที่ ได้จาก raid นะครับโลกที่หนึ่งเดี๋ยวเราดูกันว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย